สวัสดีครับผมช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการใส่ปุ๋ยซึ่งในสวนผมเนี่ยก็ทยอยใส่ปุ๋ยคอกนะครับหลายคลิปที่ผมได้จัดทำลงไปอาจจะแยกย่อยเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีภาพประกอบมากนักเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ผมเคยทำไปหมดแล้วนะครับก็จะมีแค่ภาพสวนสวยๆให้ดูแค่นั้นเองนะครับปุ๋ยคอกอย่างที่1เนี่ยที่นิยมใช้กันก็คือใช้รองพื้นหลุมก่อนปลูกครับซึ่งในการขุดหลุมปลูกแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีอินทรีย์วัตถุเพื่อไปเพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้พืชตั้งแต่เล็กๆเนี่ยพืชของเราอาจจะโตช้าหรือมีการเจริญเติบโตไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วที่ผมใช้เนี่ย จะใช้ 1-2 กิโลต่อหลุมนะครับ หมักไว้สักประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ค่อยปลูกหรือถ้าจะปลูกเลยเนี่ยก็ต้องเอาผสมหน้าดินเยอะๆนะครับโดยใช้ปุ๋ยคอก1ส่วนผสมกับดิน4ส่วนไปเลยถึงจะไม่ส่งผลเสียต่อพืชนะครับนี่คือการใช้อย่างที่1อย่างที่2ที่นิยมใช้ก็คือใช้หว่านหรือโรยรอบทรงพุ่มหลังปลูกนะครับคือพอปลูกพืชได้สักระยะเนี่ยเราก็มีการบำรุงด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็จะทำให้พืชโตไวใบเขียวในเวลาอันรวดเร็วนะครับอย่างที่3ก็คือใช้หว่านลงแปลงปลูกแล้วไถกลบวิธีการนี้สำหรับคนที่ปลูกพืชไร่นะครับก็นิยมทำกันเพราะว่าถ้าเราทำไม้ผลเนี่ยเอาปุ๋ยคอกไปหว่านลงแปลงแบบนั้นเนี่ยวัชพืช เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วแนะนำให้นำไปรองพื้นหลุมดีกว่าหรือไม่ก็หว่านโรยรอบทรงพุ่มหลังปลูกนะครับอย่างที่4ที่นิยมใช้ก็คือใช้เป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักอาจจะไปหมักร่วมกับฟางหรือเศษหญ้าแห้งเศษใบไผ่อะไรประมาณนี้แหละก็นิยมนำปุ๋ยคอกเนี่ย ไปเป็นส่วนผสมในการทำนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มไนโตรเจนในปุ๋ยหมักได้นะครับอย่างที่5เนี่ยก็คือใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำหมักชีวภาพบำรุงพืชนะครับก็อาจจะเคยเห็นหลายสวนหลายคนที่เขาทำกันนะครับก็คือ อาจจะใช้ขี้ว่าน้ำหมักขี้วัวประมาณนี้แหละก็สามารถนำไปหมักกับกากน้ำตาลแล้วนำไปฉีดพ่นพืชผักของเราได้นะครับเสริมให้อีกนิดนึงนะครับที่นิยมใช้กันก็คือนำไปใส่ในบ่อปลานะครับโดยเฉพาะใครที่เลี้ยงปลานิลเนี่ยก็น่าจะเคยทำอยู่นะก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละไปใส่ในบ่อปลานะครับหนึ่งละทำให้ปลาโตไวอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คนเลี้ยงปลาชอบใช้นะครับผมก็เคยทำเหมือนกันก็ไม่ส่งผลเสียต่อน้ำนะครับเพราะว่าเราต้องมีการปรับด้วยปูนขาวด้วยทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์หลักๆของปุ๋ยคอกที่นิยมใช้กันผมสรุปมาให้ชอบวิธีไหนเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยแต่ที่สำคัญนะครับในการปลูกต้นไม้เนี่ยอย่าลืมรองพื้นหลุมก่อนปลูกหรือถ้าลืมก็ใช้หว่านหรือโรยรอบทรงพุ่มหลังปลูกก็ได้ อัตราส่วนตามการเจริญเติบโตของพืชขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ